ข่าวดี สิ้นสุดการรอคอย รัฐแจกเงินอีกคนละ ห้าพัน บาท เริ่มลงทะเบียน สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ เงื่อนไขเป็นอย่างไรบ้าง มาฟังกันด่วนเลยค่ะสวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ก็นำข่าวสารสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับหัวข้อข่าวคลิปนี้นะคะ รัฐแจกเงินอีกคนละ ห้าพัน บาท เริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ นี้ ส่วนเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรเริ่มใช้ได้วันไหน มาฟังกันเลยนะคะ แต่ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะสำหรับเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม เปิดจอง สี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ นี้ พร้อมเงื่อนไขใหม่ เจ็ด ข้อที่ผู้ใช้สิทธิ์ต้องรู้ นายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ระบุว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม จะเริ่มเปิดให้ประชาชนจองสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ หลังจากเพิ่มจำนวนสิทธิ์ส่วนห้องพักให้ สอง ล้านรูมไนท์ โดยขณะที่อยู่ระหว่างการเปิดให้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเข้ามาลงทะเบียน เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม ภายใต้เงื่อนไขใหม่ตามมติที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกสี่ ที่ผ่านมาโดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ หนึ่งเลยนะคะ เราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม ใช้งบประมาณราวกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ปรับปรุงรายละเอียดโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม ในการดำเนินการต่อจากเฟสหนึ่งและเฟสสอง ซึ่งครั้งนี้จะมีการขยายสิทธิเพิ่มอีก สอง ล้านสิทธิ์นะคะ สอง เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม หกสี่ ประชาชนสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม หกสี่ ซึ่ง ซึ่งสาเหตุที่ล่าช้าไม่ทันช่วงหยุดยาวเทศกาลปีนี้เนื่องจากระบบที่ธนาคารกรุงไทยต้องเร่งดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการฉวยโอกาสหรือทุจริตโครงการเช่นที่ผ่านมา สาม ผู้ประกอบการต้องแจ้งจำนวนห้องพักและราคาให้กับททท.รับทราบ วิธีการใช้เราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนี้ของฝั่งผู้ประกอบการโรงแรมมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาก็คือจะต้องกดให้ความยินยอมในระบบใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ทางททท.สามารถเข้าไปตรวจสอบได้และททท.ก็จะเอาข้อมูลห้องพักต่างๆที่จดทะเบียนไว้กับทางกระทรวงมหาดไทยมาดูว่าโรงแรมแต่ละแห่งมีจำนวนห้องเท่าไหร่ ซึ่งแต่ละโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการจะต้องส่งจำนวนห้องพักและราคาห้องพักตั้งแต่สูงสุดถึงต่ำสุดให้กับททท.ตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวด้วย สี่ ผู้ใช้สิทธิ์เข้าห้องพักต้องลงทะเบียนและจองที่พักล่วงหน้า เจ็ด วัน ประชาชนต้องลงทะเบียนกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม จากนั้นจองที่พักที่เข้าร่วมโครงการ โดยจะต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วัน เพื่อให้ธนาคารกรุงไทยส่งข้อมูลให้ททท.เพื่อนำไปตรวจสอบว่าการจองดังกล่าวมีความผิดปกติหรือไม่ ห้า นะคะ ผู้ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟสสามต้องสแกนใบหน้า เมื่อ ผู้ใช้สิทธิ์มีการเข้าห้องพักที่โรงแรมแล้วนะคะ ตามที่จองไว้จะต้องสแกนใบหน้าของผู้ใช้สิทธิ์ หลังจากที่สแกนใบหน้าแล้วจะมีข้อมูล จี พี เอส ติดไปด้วย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เพิ่มเข้ามาเพื่อการใช้งานที่โปร่งใสมากขึ้น หก e-voucher ปรับปรุงใหม่ มีเฉพาะราคา หกร้อย บาท คูปองหรือ e-voucher จากเดิมที่เคยกำหนดไว้ เก้าร้อย บาทในวันธรรมดาและวันหยุด หกร้อย บาท ปรับปรุงให้มีมูลค่า หกร้อย บาทต่อวันเท่านั้น เจ็ด ต้องเดินทางท่องเที่ยวและพักแรมข้ามจังหวัดเท่านั้น จากเดิมที่เคยระบุไว้สามารถเดินทางในจังหวัดเดียวกันกับบ้านเกิดได้ แต่ครั้งนี้ปรับปรุงใหม่ต้องเดินข้ามจังหวัดเท่านั้น ส่วนโครงการทัวร์เที่ยวไทยจำนวน หนึ่ง ล้านสิทธิ์ที่รัฐบาลจะช่วยจ่ายเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนให้เดินทางท่องเที่ยวในวันธรรมดาผ่านบริษัทนำเที่ยว สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนของแพ็กเกจทัวร์ ไม่เกินราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท โดยจะเปิดจองสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ ส่วนที่เปิดจองสิทธิ์ล่าช้ากว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม เนื่องจากว่าต้องตรวจสอบความคุ้มค่าของแพ็กเกจทัวร์รวมถึงบริษัทนำเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของโครงการเราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็โครงการทัวร์เที่ยวไทยนะคะ สรุปนะคะก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะคะ และทัวร์เที่ยวไทยนะคะ รัฐบาลจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะคะ สามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะคะ สำหรับใครที่กำลังมี plan นะคะ ว่าจะไปเที่ยวก็เล็งไว้เลยนะคะ เตรียมลงทะเบียนได้เลยนะคะ สำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นจะรีบนำมาแจ้งนะคะ สวัสดีค่ะ